เข้าฤดูหนาวแล้วนี่มันจะเริ่มจำศีลเริ่มสะสมไขมันสะสมไว้ต่อต้านต่างๆนะหาอาหารก็ลำบากขึ้น ผัดก็จะอร่อยขึ้นมันหน่อย แต่เขามันมีศัพท์โบราณเขาพูดไว้ไงพญาจิ้นคือหมา พญาป๋าคือเอี่ยน
วันนี้เราจะมาดูวิธีการต้มส้มพญาป๋าก็คือการต้มส้มเอี่ยนหรือว่าปลาไหลกันนะครับ
ใช้มะนาวกับพวกเกลือ มันก็เพื่อไม่ให้มันเป็นการทรมานสัตว์แล้วก็ฆ่าให้มันตายก่อนเสร็จแล้วก็ถึงเอาเกลือกับมะนาวเขาแช่ไว้ให้มันกัดให้เมือกหมด ก็วิธีนี้ก็ดี มะนาวมันกับเกลือพวกนี้มันก็มีฤทธิ์ไปทำลายเมือกพวกนี้เนาะ
หลังจากทำความสะอาดปลาไหลแล้วนะครับ ก็เอามาสับนะครับ ซึ่ง ก็เอาพองามนะครับ เล็กไปก็ไม่อร่อย ใหญ่ไปก็เปลือง สำหรับการเตรียมเครื่องเทศเพื่อการต้มส้มนะครับ ก็ใช้ วัตถุดิบ เดิมๆนั่นแหละครับ มีพริกแห้ง มีหอมกระเทียมขมิ้น ผิวมะกรูดนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ เอาข้าวเครื่องปั่นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการตำนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการเตรียมปลาไหลนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดปลาไหลตามสูตรที่พี่สุพจน์ว่าแล้วเนี่ยนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นให้พอคำนะครับ หลังจากนั้น ก็ ทุบหอมข่า นะครับ ลงไปโปะในจานปลาไหลอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จ2ขั้นตอนนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา หม้อตั้งไฟครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับ ใส่ ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ ต้มสักระยะจนน้ำเดือดนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาใส่เครื่องแกงที่เราได้ปั่นไว้แล้วนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ตามด้วยการใส่ปลาไหล ที่ใส่แล้วก็โปะพวกหอมกระเทียมต่างๆ พวกข่าเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ต้มคงไม่มาต้มไม่นานฮะเพราะว่าปลาไหลเขาสุกเร็วอยู่แล้วนะครับ ต้มจนเดือดแล้วก็ปลาไหลสุกหลังจากนั้นก็ บีบมะนาวใส่ครับ พี่สุพจน์บอกว่าตอนนี้มะนาวเราเยอะก็ใส่เข้าไปเยอะๆมันจะได้จัดจ้านนะครับ บีบมะนาวแล้วก็ปรุงรส ซึ่งส่วนมากแล้วก็ เวลายามนี้นะครับ ทานอะไรก็อร่อย เพราะฉะนั้นรับประกันครับว่าต้มส้มสูตรนี้ของฟาร์มพี่สุพจน์วันนี้เนี่ยทุกคน ก็ จบด้วยความอร่อยอร่อยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ